1. การปลูกฝังรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การดำเนินงานในปีการศึกษา 2568 มีดังนี้ 1. นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ผู้บำเพ็ญประโยชน์และรักษาดินแดน 2. โรงเรียนจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระในวันศุกร์คาบเรียนที่ 1 นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ ณ วัดบ้านโนนแดง 3. นักเรียนทุกคนได้รับการฝึกอบรมทักษะอาชีพ เช่น การทำขนม ดอกจอกจากแตงโม การตอนกิ่งพันธุ์พืช การทำเหรียญโปรยทาน การทำน้ำยาล้างจาน 4. โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีของชาติ เช่น กิจกรรมโรงเรียนสีขาว กิจกรรมวินัยจราจร 2. การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและประชาธิปไตย โรงเรียนจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์พื้นฐานให้แก่นักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดี เช่น การศึกษาสายพันธุ์แตงโม การปลูก การดูแล การแปรรูปแตงโมเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำแตงโม ข้าวเกรียบจากน้ำแตงโม ขนมดอกจอกจากน้ำแตงโม เป็นต้น 3. การปรับกระบวนการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยี นักเรียนมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ และพัฒนาทักษะการใช้โปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ตามระดับชั้นเรียน และสามารถค้นคว้าหาข้อมูลจากระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คุณครูและบุคลากรมีความรู้ด้านสื่อ ICT และสามารถนำไปจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โรงเรียนจัดกิจกรรมทักษะด้านการสื่อสาร สามารถเชื่อมโยงและบูรณาการความรู้ สามารถตั้งคำถามและแสวงหาคำตอบ เพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ด้วยทักษะการสื่อสารทั้งบุคคลและกลุ่มอย่างต่อเนื่อง 5. ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถของตนเองตามศักยภาพ มุ่งเน้นเพิ่มเติมจากกิจกรรมที่ได้จัดให้เรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแบ่งออกเป็น 3 กิจกรรม คือ แนะแนว กิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ 6. เร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการส่งเสริม สนับสนุนนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ เช่น กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ และประเภทบกพร่องทางด้านร่างกาย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางด้านร่างกาย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 7. ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุน ผู้มีความสามารถพิเศษ เช่น ด้านดนตรี วงโยธวาทิต โดยให้บริการชุมชนและโรงเรียนในเขตพื้นที่บรบือ หมอลำ ไปแสดงศิลปะพื้นบ้านอีสานที่วัดบ้านโนนแดง นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ เช่น การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ร้องเพลงสากล ได้รับรางวัลเหรียญทอง 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน และบุคลากรดังนี้ กิจกรรมวินัยจราจร การอบรมดับเพลิง ถางป่าแนวกันไฟ การอบรมการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การปรับพฤติกรรมนักเรียนเรื่องการมาสาย การขาดเรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีดังนี้ 1. โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 ระดับจังหวัด 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดโครงการสื่อสาร สร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้าระดับจังหวัด 3. ได้รับโรงเรียนต้นแบบ สุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 ระดับสพท
9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีกิจกรรมและดำเนินงานที่เกี่ยวกับการเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคดังนี้ การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา เรียนฟรี 15 ปี การคัดกรองนักเรียน ทุนการศึกษาของนักเรียนยากจน ทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมการศึกษาต่อ โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ 1. ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเสมาปปส ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับกระทรวงศึกษาธิการ 2. รางวัลดีเด่นอันดับหนึ่งระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาของเขตตรวจราชการที่ 12 ปีการศึกษา 2567 3. Best Practice ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย โรงเรียนได้จัดอบรมคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ให้นำเสนองานผ่านโปรแกรม Canva มีการใช้โปรแกรม Canva ในการรายงานผลการปฏิบัติงาน ประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือนทุกคน นอกจากนั้นยังอบรมการใช้โปรแกรม ChatGPT การพัฒนาตนเองผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และสนับสนุนให้คุณครูอบรมความรู้หลักสูตรต่างๆ ทั้งจากออนไลน์และออนไซต์
11. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีการจัดอบรมการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น Canva ChatGPT นอกจากนั้นมีการรวมกลุ่มครูทำกิจกรรม PLC ซึ่งโรงเรียนของเราได้รับรางวัล Best Practice ด้านการขับเคลื่อนโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community SLC ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่ ซึ่งได้ต่อเนื่อง 2 ปี ปีการศึกษา 2566 ได้รางวัล Best Practice ด้านการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC
12. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนได้จัดกิจกรรม Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ โดยโรงเรียนได้จัดค่ายฝึกอาชีพให้แก่นักเรียนทุกคน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังแจกชุดพละ เสื้อพละ และกางเกงวอร์ม คนละ1ชุด และเสื้อโรงเรียนวิถีพุทธคนละ1ตัว และคัดกรองทุนการศึกษาของนักเรียนยากจน ทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา
13. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใสและตรวจสอบได้ โรงเรียนยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักนิติธรรม คุณธรรม โปร่งใส มีส่วนร่วม ตรวจสอบได้ โดยทางโรงเรียนได้รับผลงานเป็นที่ประจักษ์ เช่น ผู้อำนวยการได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาว และ Best Practice ประเภทการบริหารจัดการศึกษาระดับยอดเยี่ยม รองผู้อำนวยการได้รับรางวัล Best Practice ประเภทการบริหารจัดการศึกษาระดับยอดเยี่ยม คุณครูและนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการ สื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2568 โรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข 2568 โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2568 ถึง 2572 โรงเรียนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร